คำถามคือ นโยบายนี้จะแก้ปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายได้จริงหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายภาพลักษณ์ของประเทศกันแน่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ ห้า ผลกระทบสำคัญที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ซึ่งแม้จะยังเป็นแค่เอกสารนโยบายหรือว่า White Paper แต่ก็มีแนวโน้มสูงมากว่าจะส่งผลจริงในอนาคตอันใกล้ค่ะดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงนโยบายที่พูดถึงกันทั้งเกาะอังกฤษตอนนี้ กับการปฏิรูประบบวีซ่าครั้งใหญ่ของรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่านี่อาจเป็นหมากเด็ดช่วงเลือกตั้ง หรือไม่ก็แผนระยะยาวเพื่อควบคุมผู้อพยพและคนเข้าเมืองทุกประเภทค่ะ ผลกระทบที่หนึ่ง การเข้าถึงวีซ่าถาวรยากขึ้น อาจกระทบแรงงานฝีมือค่ะปกติแล้วคนที่ถือวีซ่าระยะยาวอย่าง Skilled Worker หรือว่า Global Talent ถ้าอยู่ครบ ห้า ปีก็มีสิทธิ์สมัครวีซ่าถาวร ไอ แอล อาร์ ได้นะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนต้องอยู่ถึง สิบ ปีก่อนจะสมัครได้ เท่ากับว่าใครที่วางแผนจะย้ายถาวรต้องรอเพิ่มอีกเท่าตัว กลุ่มที่ได้รับผลกระทบตรงๆเลยนะคะ ก็คือแรงงานฝีมือจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในภาคสาธารณสุข การศึกษา วิศวกรรม ซึ่งตอนนี้เนี่ย UK ขาดแคลนคนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ หลายบริษัทอาจเจอปัญหาดึงดูดแรงงานยากขึ้น เพราะว่าคนเก่งๆ จะเริ่มลังเล ไปประเทศอื่นดีไหมที่ให้โอกาสได้อยู่ถาวรได้ไวกว่า แถมยังเสี่ยงเกิดปัญหาสมองไหลหรือว่า brain drain นะคะ หากแรงงานเลือกไปประเทศอื่นที่ให้โอกาสมากกว่านั่นเองค่ะ ผลกระทบที่สอง ความไม่มั่นคงกับครอบครัวผู้อพยพแล้วก็ผู้ย้ายถิ่นค่ะ การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขจาก ห้า ปีเป็น สิบ ปี ก็ไม่ใช่แค่กระทบตัวบุคคลเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากระทบครอบครัวทั้งระบบค่ะ อย่างคู่สมรสต่างชาติที่วางแผนจะสร้างครอบครัวใน UK ถ้าเกิดว่ามีกฎนี้มา กว่าจะยื่นขอวีซ่าถาวรได้ก็ต้องรอถึง สิบ ปีเต็มนะคะ เด็กที่เกิดระหว่างทางอาจไม่มีสถานะที่แน่นอน ส่งผลต่อแผนการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะสาเหตุที่เด็กอาจมีสถานะไม่แน่นอนก็เพราะว่าเด็กไม่ได้รับสัญชาติอังกฤษโดยอัตโนมัตินะคะ ในสหราชอาณาจักรเด็กที่เกิดในประเทศจะไม่ได้รับสัญชาติอังกฤษโดยอัตโนมัติ เว้นแต่ว่าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งต้องมีสถานะเป็นผู้มีสิทธิพำนักถาวร ไอ แอล อาร์ หรือว่าเป็นพลเมืองสหราชอาณาจักรแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ยังอยู่ในช่วงรอครบ สิบ ปีเพื่อจะขอ ไอ แอล อาร์ เด็กก็จะถือว่าเกิดมาในขณะที่พ่อแม่ยังไม่มีสถานะถาวร ส่งผลให้เด็กไม่มีสัญชาติ และไม่มีสิทธิอัตโนมัติในหลายเรื่องนะคะ เช่น การเข้าถึงสวัสดิการ การเดินทาง หรือแม้แต่การศึกษาบางรูปแบบนั่นเองค่ะ ซึ่งการยื่นขอสถานะสำหรับเด็กต้องแยกต่างหากนะคะ เด็กที่ไม่มีสัญชาติอังกฤษอาจต้องให้พ่อแม่ยื่นคำร้องขอวีซ่าเด็ก หรือแบบฟอร์มลงทะเบียนขอสัญชาติในภายหลัง ซึ่งจะต้องใช้เวลาใช้เงิน แล้วก็ยังมีความเสี่ยงว่า ระหว่างนั้นเด็กจะตกอยู่ในสถานะที่ไม่มีความแน่นอนทางกฎหมายค่ะ เด็กที่ไม่มีสถานะชัดเจน อาจประสบปัญหาในอนาคตนะคะ เช่น การเข้าโรงเรียน การทำประกัน การขอเอกสารระบุตัวตนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลว่า ถ้าสถานะพ่อแม่มีปัญหา เด็กอาจถูกบังคับให้ย้ายกลับ หรือต้องแยกจากครอบครัวหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็โอ้โหลำบากเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้ การขยายระยะเวลาจาก ห้า ปีเป็น สิบ ปี จึงเพิ่มช่วงเวลาที่เด็กต้องรอให้พ่อแม่มีสถานะถาวร ซึ่งส่งผลให้เด็กอยู่ในภาวะกลางๆ ไม่ชัดเจน ไม่ใช่ผู้พำนักถาวร แล้วก็ไม่ใช่ชาวอังกฤษ ซึ่งจะนำไปสู่สถานะที่ไม่แน่นอนทางกฎหมายและสังคมค่ะ ซึ่งหลายองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็แสดงความกังวลว่า การขยายเวลานี้อาจซ้ำเติมความไม่แน่นอนของผู้อพยพ และอาจทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่ลงทุนสร้างชีวิตในสหราชอาณาจักรค่ะ ผลกระทบต่อมานะคะก็คือผลกระทบที่ สาม ความกดดันต่อระบบราชการตรวจคนเข้าเมือง ถึงแม้ว่านโยบายจะถูกมองว่าเข้มงวดขึ้น แต่ในทางปฏิบัติกลับอาจสร้างภาระให้กับระบบราชการของ UK เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าการตรวจสอบระยะเวลาพำนัก สิบ ปี ต้องใช้ทรัพยากรเจ้าหน้าที่มากขึ้น โอกาสเกิด backlog หรือเอกสารคั่งค้างจะสูงขึ้น เพราะทุกคนต้องรอต่ออายุวีซ่าหลายรอบกว่าจะครบนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดความเสี่ยงว่าระบบตรวจคนเข้าเมืองอาจล่ม หรือทำงานช้าลงกว่าเดิมค่ะ ยิ่งถ้าไม่มีงบหรือคนเพิ่มให้กับ Home Office งานนี้ไม่ไหวแน่ๆเลยละค่ะ ผลกระทบข้อที่สี่ กระทบภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ คนเก่งจะเริ่มลังเลและจะย้ายนะคะ ภาพลักษณ์ของสหราชอาณาจักรในฐานะประเทศที่ต้อนรับคนเก่งจากทั่วโลก อาจถูกตั้งคำถาม เพราะนโยบายใหม่นี้มีแนวโน้มว่าจะสร้างกำแพงให้คนเข้าถึงสิทธิ์ยากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในยุคหลังของ Brexit ที่ UK พยายามแข่งขันกับอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เพื่อดึงดูด talent แต่ถ้ามีกฎที่ซับซ้อนและใช้เวลานานกว่าจะได้อยู่ถาวร คนเก่งอาจจะเลือกไปประเทศอื่นนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นยังอาจส่งผลต่อวงการวิจัยการศึกษาและนวัตกรรมในระยะยาวอีกด้วยค่ะ ผลกระทบข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว อาจจุดกระแสต่อต้านในระดับนานาชาติและภายในประเทศ สุดท้ายคือผลกระทบเชิงสังคมและการเมืองค่ะ ประชาคมนานาชาติรวมถึงสื่อใหญ่อาจตั้งคำถามว่า UK ยังเป็นประเทศเปิดอยู่หรือเปล่า ขณะเดียวกันกลุ่มผู้อพยพที่อาศัยอยู่แล้วในอังกฤษอาจรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมค่ะ รวมถึงชุมชนต่างชาติใน UK อาจรวมตัวเรียกร้องให้มีการทบทวนนโยบาย ซึ่งอาจกลายเป็นประเด็นในสภาหรือช่วงเลือกตั้งครั้งหน้านั่นเองนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนี้ก็คือผลกระทบหลักที่อาจเกิดขึ้นจากการปฏิรูปนโยบายเข้าเมืองครั้งใหญ่ของสหราชอาณาจักรค่ะ ถึงแม้ว่ายังเป็นแค่ white paper ยังไม่ได้บังคับใช้เป็นกฎหมายจริงนะคะ แต่ก็สะท้อนวิธีคิดของรัฐบาลที่ต้องการคุมเข้มมากขึ้น คำถามคือ นโยบายนี้จะแก้ปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายได้จริงหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายภาพลักษณ์ของประเทศกันแน่ ไว้หม่อมจะตามติดอัปเดตแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หม่อมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป หาข้อมูลดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่มีผลกับชีวิตคนไกลบ้านแบบเรา วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ